สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ นุกเกอร์กฤษกรครับ มื้อนี้ครับผมสิมาตอบคำถามที่พี่น้องถามเข้ามาว่าสิอยู่นำเสียงอีสานต่อบ่หรือว่าสิไปอยู่ทางใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง ผมขอเท้าความแบบนี้ก่อนว่าที่ผมมาอยู่เสียงอีสาน เพราะว่าผมมาอยู่กับแม่นกน้อย และก็มาอยู่กับเฮียน้อยครับ มาอยู่เพราะว่าสองท่านนี้จับมือกันลงเรือลำเดียวกันสร้างสรรค์ผลงานนำกันครับ ผมเปรียบเสมือนแม่นกน้อย เป็นแม่อีกคนหนึ่งของผม และก็เฮียหน่อย เป็นพ่ออีกคนหนึ่งของผม แม่นกก็เปรียบเสมือนหัวใจอีกเครื่องหนึ่งเฮียหน่อยก็เปรียบเสมือนหัวใจเครื่องหนึ่งที่มาจับมือกันร่วมมือกัน ตุ้มเอาลูกเอาเต้าที่มีพวกผมบุคลากรทุกคนถืออยู่ในหัวใจของสองซีกนี้นำกัน แต่ว่าในเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่พี่น้องหลายๆคนอาจสิบ่คาดคิดและก็ตัวผมเองก็บ่ทันได้ตั้งโตนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาพี่น้องก็น่าจะรู้ดีครับ ในการที่เฮียหน่อยกับแม่น้อยนะครับฉีกสัญญากัน ในเมื่อพ่อกับแม่อารมณ์แบบพ่อกับแม่แยกทางกันนะครับ พี่น้อง แม่ไปฟังพ่อไปฟังแบบนี้ ลูกจะไปอยู่นำพ่ออยู่กับแม่ หรือว่าจะออกไปหาประสบการณ์อยู่ทางใด ผมคิดว่าลูกก็สามารถที่จะไปได้ เพราะว่าด้วยความที่ผมเองเป็นลูกก็บ่เคยที่จะลืมบุญคุณของแม่นกน้อย และก็เฮียหน่อยเลยครับ ผมมาอยู่เสียงอีสานได้เพราะสองคนนี้ครับ ผมมีชื่อมีเสียงขึ้นมา ผมมีพี่น้องที่ฮู้จักคำว่านุกเกอร์เสียงอีสานหลายขึ้น ก็เพราะว่าเฮียหน่อยครับ แม่นกน้อยจับมือกันอยู่ด้วยกันครับ ผมบ่ลืมบุญคุณของพี่น้องแฟนเพลง และก็แม่นกน้อย และก็เฮียหน่อยน้องที่ถามเข้ามาว่า ผมนุกเกอร์สิอยู่กับแม่นกน้อยต่อบ่วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม ปี 2565 ผมตอบพี่น้องว่า ตอนเนี่ยนุกเกอร์กฤษกรได้ไปล่าลงกับแม่นกน้อยอย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่ผมไปล่าลงกับแม่นกน้อย หรือว่าตอนนี้ผมได้ไปออกจากเสียงอีสานแล้วนะครับก็เพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างพี่น้องมีหลายปัจจัยครับ ปัจจัยแรกคือผมก็อยากที่จะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเข้ากับตัวเจ้าของ และก็อยากที่จะไปเปิดหูเปิดตา เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ อยากพัฒนาเจ้าของให้เก่งขึ้นนะครับ พี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมได้รับโอกาสได้รับความอุปการะจากตาเอกกระชัยศรีวิชัยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับผมนะครับได้มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับศรีวิชัยโชว์ซึ่ง ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าผมได้โอกาสได้ความอุปการะในส่วนของผลงานเพลงต่างๆ ที่ผมจะมีซิงเกิลออกมา และก็สิได้เล่นภาพยนตร์ ได้มีผลงานอีกทางด้านหนึ่ง ซึ่งมันก็เฮ็ดให้ผมได้ชั่งใจว่าผมจะ ไปในทางที่จะเป็นนักร้องอิสระหรือเป็นนักร้องศิลปินเดี่ยว หรือว่าผมจะอยู่กับหมอลำต่อนะครับพี่น้อง อันนี้คือผมก็เลยคิดชั่งใจนะครับ ในส่วนนี้ ก็เลยเป็นสิ่งที่ประกอบให้ผม ในการที่จะตัดสินใจออกจากเสียงอีสานนะครับพี่น้อง